สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่เมืองไทยและต่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะมาดามนะคะ กาแฟนะคะ ก็จะพาเข้าสวนนะคะ หรืออยู่ที่สวนหลังบ้านนั่นเองค่ะ ในช่วงหน้าร้อนเยอรมันนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาปลูกดอกไม้อีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราไปร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะคะ เราก็ถอยดอกไม้นะคะ มาประมาณ 4 กระถางนั่นเองค่ะ เป็นดอกไม้ที่ทนหนาวและดอกไม้สำหรับปลูกแค่ในฤดูร้อนนะคะ ที่กำลังจะปลูกนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกนะคะบีโกเนียนะคะ ดอกของนางก็คล้ายๆดอกกุหลาบค่ะ เป็นช่อๆหรือชั้นๆค่ะ เราก็จะมาตักดินนะคะ หรือใส่ดินลงไปในกระถางค่ะ เสร็จเรียบร้อยไป 1 กระถางแล้วนะคะ กับดอกบีโกเนียสีเหลืองนั่นเองค่ะ เราก็จะซื้อมาสีเหลือง ดอกสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ ดอกบีโกเนียนะคะ ไม่ค่อยที่จะชอบแสงแดดจ้านะคะ เราปลูกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะยกไปไว้ในร่มนะคะ ที่มีแสงแดดสาดส่องมาแบบรำไรนะคะ เพราะต้นของบีโกเนียเป็นต้นค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำนะคะ นางจะไม่ชอบแสงแดด ถ้าเราเอาไว้ที่แสงแดดจัด ใบนางก็จะไหม้นะคะ แล้วตายไปในที่สุดค่ะ เราก็จะมาหาพื้นที่ตั้งไว้นะคะ และเป็นดอกไม้สำหรับปลูกเฉพาะหน้าร้อนนะคะ เพราะเป็นดอกบีโกเนียจะไม่ทนกับอากาศหนาวนั่นเองนะคะ เป็นดอกไม้ที่เราปลูกระยะสั้นนั่นเองนะคะ ในช่วง 4 เดือนหรือ 5 เดือนก่อนฤดูหนาวจะมานะคะ ส่วนมากดอกไม้ที่ทนอากาศหนาว เราก็จะปลูกไว้กลางแจ้งเลยค่ะ แม้กระทั่งหิมะตกนะคะ เป็นน้ำแข็ง นางก็จะหลับนะคะ หรือฝังรากไว้ใต้ดิน เมื่อฤดูใบไม้ผลินะคะ มาก็จะแตกยอดแตกใบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบีโกเนียนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกกระถางนะคะ ขึ้นไปไว้บนกระท่อมนั่งเล่นค่ะ เพราะมีแสงนะคะ สาดส่องนะคะ บางเบาไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ก็ทั้งวันค่ะ ที่สวนหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบีโกเนียนะคะเราก็ปลูกใส่กระถางเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะมีดอกสีเหลืองนะคะแล้วก็เป็นสีชมพูขาวๆค่ะ เราก็จะตั้งไว้ตรงที่มีแสงแดด รำไรนะคะเพราะว่าต้นบีโกเนียไม่ค่อยชอบแสงแดดที่แรงจัดค่ะชอบแสงแดดที่ สาดส่องมาแค่บาง แค่บางๆนะคะหรือว่าแสงรำไรนั่นเองค่ะ นี่ค่ะดอกบีโกเนียนะคะ ที่เราได้มา จากช็อปเมื่อวานนี้ค่ะ